ความรักของหนุ่มสาวในความหมายทางโลกและความรักในความหมายทางจิตวิญญาณแตกต่างกันอย่างไรคุณคงเคยได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์หรือความรักไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครและจบลงแบบไหนความรักก็ยังคงสวยงามเสมอ นั่นก็หมายความว่าความรักไม่เคยแปรเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่นใดนอกจากความงดงามแต่มุมมองของการแสดงความรักของแต่ละคนต่างหากที่แตกต่างกันไปซ้ำยังกล่าวหาว่ารักคือความทุกข์เพราะคุณไม่ได้รักอย่างตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณนั่นแหละ และนี่คือความหมายและความแตกต่างของการรักของหนุ่มสาวในทางโลกและความรักในความหมายจิตวิญญาณ ข้อที่หนึ่ง ความรักแบบทางโลกมุ่งเน้นที่ความสนใจและความพึงพอใจกันทางกายภาพในขณะที่ความรักทางจิตวิญญาณเน้นที่ความสัมพันธ์ทางจิตใจและความเชื่อมโยงทางความรู้สึกต่อกันด้วยการมองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกไป ความรักแบบทางโลกที่เน้นความพึงพอใจทางกายภาพจึงหมายถึงความพอใจที่เกิดขึ้นต่อสิ่งที่เราเห็นทางสายตาในร่างกายของเราหรือของคนอื่นนั่นคือความพอใจที่เกิดจากการมองเห็นความสวยงามหรือเสน่ห์ทางฟิสิกส์ของกันและกันซึ่งอาจเป็นการพิจารณาถึงความสมส่วนของร่างกายหรือลักษณะของใบหน้าที่สวยงามริมฝีปากที่น่าดึงดูดที่บอบบางและเซ็กซี่หรือลักษณะเสื้อผ้าและทรงผมเสน่ห์ทางฟิสิกส์เป็นสิ่งที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคลในขณะที่ความรักทางจิตวิญญาณที่จะเน้นที่ความสัมพันธ์ทางจิตใจและทางความรู้สึก มักเกิดขึ้นจากความเข้าใจที่ลึกซึ้งกับความสัมพันธ์ที่มีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณและความเชื่อมโยงทางใจที่แข็งแกร่งการไม่ตัดสินกันเพียงรูปร่างหน้าตาซึ่งจะมองข้ามรูปลักษณ์ทางกายภาพไปยกตัวอย่างความรักที่เกิดขึ้นระหว่างคนที่ใช้จิตวิญญาณนำทางซึ่งมักเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่ได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากของแต่ละคนมามากมายจนเกิดการตกตะกอนและตื่นขึ้นเป็นคนใหม่ที่เข้าใจชีวิตเข้าใจถึงความรักแท้จริงจึงเกิดเป็นความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันพวกเขาจึงไม่ตัดสินใครความผูกพันที่ทั้งสองมีร่วมกันสามารถมองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกไปได้และมองเห็นเนื้อแท้ภายในคือความงดงามที่แท้จริง ความแตกต่างข้อที่สองความรักแบบทางโลกมีการสนับสนุนและการอยู่ด้วยกันในเชิงวัฒนธรรมและสังคมที่เหมือนหรือคล้ายคลึงกันนั่นคือมีจารีตประเพณีทางวัฒนธรรมและบรรทัดฐานทางสังคมที่ชัดเจนให้ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาในขณะที่ความรักทางจิตวิญญาณมีการสนับสนุนและการอยู่ด้วยกันในเชิงจิตวิญญาณและการเติบโต สู่ความรู้ในปัญญาภายในตน พวกเขาไร้ศาสนาหรือที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจจากวัตถุ พวกเขาไม่ได้ยึดติดกับจารีต ประเพณี พิธีกรรมใดๆ แต่ตรงข้าม พวกเขาใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่าย เน้นความเจริญทางปัญญาที่เหนือวัตถุสิ่งของและประเพณีความเชื่อที่ยังล้าหลัง พวกเขามีความเข้าใจว่ารักแท้คือความบริสุทธิ์ที่รู้สึกให้กันอย่างแท้จริง ซึ่งปราศจากสิ่งที่มากั้นขวางหรือกีดกันจากจารีต นั่นก็หมายความว่าการยึดถือจนไม่อาจเข้าถึงปัญญาแท้จริงได้ นั่นคือความรักที่ไม่ได้แบ่งแยกศาสนา แต่มันคือการหลอมรวมทุกศาสนาเข้าไว้ด้วยกัน ความแตกต่างในข้อที่สามในการเลือกคู่ชีวิต ความรักแบบทางโลก เน้นความสุขและความสำเร็จทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ นั่นคือการที่หนุ่มสาวยึดถือความคล้ายคลึงกันทางด้านการศึกษาทางวัฒนธรรม ด้วยความเท่าเทียมหรือใกล้เคียงกัน ในระดับเดียวกัน หรือฐานะทางเศรษฐกิจการเงินการงาน ต้องอยู่ในสังคมที่เหมาะสมกัน เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการเลือกคู่ครองของพวกเขา ในขณะที่ความรักทางจิตวิญญาณ ซึ่งสร้างความสุขและความสำเร็จขึ้นมาทางจิตใจ พวกเขาสร้างขึ้นมาเองจากการตื่นรู้ภายในและจากประสบการณ์ ความเป็นมาของชีวิต ที่ใช้เป็นบทเรียนแห่งการพัฒนาและการเติบโตทางจิตวิญญาณ มิได้อิงฐานะทางสังคมและความเหมาะสมจากการพึ่งพาสิ่งอื่นๆภายนอก ความแตกต่างข้อที่สี่ ความรักแบบทางโลก เน้นการครอบครองและความเป็นเจ้าของ ระหว่างกันและกัน หากแต่งงานหรือตกลงเป็นสามีภรรยากันแล้ว จึงต้องซื่อสัตย์ภักดีในคู่ของตน ต้องใส่ใจดูแลเสมอต้นเสมอปลาย ในขณะที่ความรักทางจิตวิญญาณ เน้นความเป็นอิสระ ซึ่งไร้ข้อผูกมัดและเงื่อนไข การไม่ผูกมัดกันด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องให้มารับผิดชอบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะทั้งคู่ได้พบความสุขที่แท้จริงจากภายใน ซึ่งนั่นก็คือการไม่ยึดติด การไม่ครอบครอง การไม่หวงแหน ไม่เกิดอารมณ์ด้านลบในการคบหา หรือใช้ชีวิตด้วยกัน การปล่อยให้แต่ละฝ่ายได้ทำในสิ่งที่ตนเองรัก คือการค้นหาความหมายของชีวิตของพวกเขาเอง การค้นหาตนเองในสิ่งที่พวกเขารู้สึกว่าใช่ ไม่ได้หมายถึงว่าพวกเขาจะเลือกให้อิสระ โดยการปล่อยให้อีกฝ่ายนอกใจได้ หรือการแจกจ่ายความรักไปทั่วกับคู่หลายๆคนในคราวเดียวกัน เพราะผู้ที่เติบโตทางจิตวิญญาณแล้ว พวกเขาเลือกที่จะเป็นคนซื่อสัตย์ต่อคู่ชีวิตเพียงคนเดียว หากยังเจ้าชู้หรือมีคู่หลายคน นั่นก็หมายถึงพวกเขายังไม่เติบโตทางจิตวิญญาณ ยังคงเป็นเหมือนเด็กน้อยที่ยังเห่อของเล่นใหม่ๆ ที่ทำให้ตื่นตาตื่นใจเสมอ แล้วก็เบื่อง่าย พร้อมที่จะร้องไห้งอแง ขอของเล่นชิ้นใหม่ๆไปเรื่อยๆ ข้อที่ห้า ความรักแบบทางโลก มักมีความขัดแย้งกันเมื่อเกิดความเรียกร้อง ความขาดแคลน และความปรารถนาให้อีกคนมาเติมเต็ม เมื่อชีวิตคู่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่พวกเขาวางไว้ พวกเขาตั้งค่าสร้างกฎเกณฑ์เอาไว้ เมื่อตกลงปลงใจแต่งงานกัน ต้องการความมั่นคงในชีวิตสมรส การต้องมีฐานะทางสังคมเป็นต้น เหล่านี้คือความกลัวที่พวกเขาสร้างขึ้นมา เพราะการขาดแคลนและไม่เติมเต็มตนเอง ก่อนที่จะมาตกลงปลงใจแต่งงานกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วของทุกชีวิตไม่มีสิ่งใดที่จะคงเดิมเสมอ ยกตัวอย่างสามีภรรยาคู่หนึ่ง เมื่อแรกคบหาดูใจ ต่างฝ่ายต่างเอาอกเอาใจกัน ฝ่ายชายรักษาน้ำใจ ไม่เคยให้ฝ่ายหญิงต้องรอหรือน้อยใจ เขาเสมอต้นเสมอปลายต่อเธอเสมอ แต่หลังจากที่ตกลงใช้ชีวิตร่วมกัน ฝ่ายชายกลับต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยนอกบ้าน ทำให้เขาใส่ใจในหน้าที่การงานมากกว่า ครอบครัวและคนรัก ฝ่ายชายอาจจะค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมไป คือเขาได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมา เมื่อความอดทนได้เริ่มถึงที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นการใส่ใจน้อยลง การเริ่มดื่มเหล้าเข้าสังคม ไม่มีเวลาให้กับภรรยาเหมือนเช่นเคย แล้วภรรยาก็เริ่มเกิดความน้อยใจสะสมขึ้นมาเรื่อยๆ เกิดการเรียกร้องจนสุดท้าย การเรียกร้องด้วยความรู้สึกที่ขาดแคลน ขาดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และคาดหวังเพื่อที่จะให้แต่ละฝ่ายมาเติมเต็มจึงเป็นที่มาของการหย่าร้าง หรือการนอกใจ เพราะแต่ละฝ่ายก็แสวงหาสิ่งที่พวกเขารู้สึกว่าขาดหาย เมื่อถูกปล่อยปละละเลย มีฝ่ายให้และฝ่ายรับที่ไร้สมดุลกัน ซึ่งแตกต่างอย่างมากในทางจิตวิญญาณ คือพวกเขาคบหากันด้วยแรงดึงดูด จากพลังงานที่คล้ายคลึงกัน เคมีที่คล้ายกัน จึงสามารถจูนคลื่นกันติด ซึ่งเรียกว่าคู่แท้ในทางจิตวิญญาณ พวกเขามีความรักที่เป็นอิสระต่อกัน ไม่ได้ตั้งเงื่อนไขใดๆในความรัก หรือการร่วมใช้ชีวิตคู่เลย